ให้โฆษกซะหน่อย
การ มอเตอร์ไซค์ทุกคันนะครับที่จอดอยู่บริเวณนะหน้ากุฏิก็ดี บริเวณร้านทานฟรีก็ดี นะครับหรือจะอยู่ในบริเวณ นะที่จัดงานนะครับ ขอให้ นะท่านนำรถมอเตอร์ไซค์ของท่านนะครับไปจอดในบริเวณ รอบๆอุโบสถนะครับ นะชั้นในนะชั้นใน นะครับไปรับตรงนั้นพี่พันครู
ไม่ทราบว่าผู้ที่
มาจากไหนครับแคนขอชื่อหน่อย
ทำนาฬิกาหายนะครับไปรับหรือยังฮะ ก็มีคนพบเจอที่ในห้องน้ำใต้พระใหญ่ครับ
นะครับช่วย กันหน่อยนะครับช่วยกันหน่อยขอความร่วมมือด้วยครับนะ
ท่านก็ไปรับได้นะฮะที่กองอำนวยการ
โดยเฉพาะมอเตอร์ไซค์นะครับ
นะครับ
ไม่ว่าท่านจะกลับช้ากลับเร็ว
มาเหอะ มาเหอะกินแรงบางปืนตกกลางคืนแล้วกินแรงเข่าย่อยครับ
นะหรือจะกลับกลางคืน ขอความกรุณานะครับ นะ เรา
โอ
ให้เกียร้ติท่านนะครับนะก็ขอให้ท่านให้เกียรติกับ
จะมามาบ้านบางปืนนะนี่แม่ดีจังแต่แต่นั่นเราพี่น้องเนาะ
นะทางคณะกรรมการฝ่ายจัดรถด้วย
อ้าวกินแรงกันก่อนเลย
นะเพื่องานของเราจะได้เรียบร้อย
อ้าวกินแรงกันก่อนเขาไปตั้งขวงนะพี่น้องมาบ้านเราเลยอ้าวเขามาก่อนก็เออหรือจะกินแรงก่อนก็แหละก็เป็นนะก็เป็นนะเออกินแรงก่อนก็แหละแล้วค่อยมาลงจือกันก็กองด้วยการนี่
นะแล้วก็ในบริเวณรอบๆอุโบสถเราก็จะมีเจ้าหน้าที่อปพรหรือไม่ก็กับเจ้าหน้าที่ฝ่ายดูแลความปลอดภัยนะครับนะ
เห็นมีชุดผู้ล้าวแล้วก็มาเลยกองด้วยการมันนี่เออเออพี่เดช
ก็คอยเดินตรวจตาเกี่ยวกับเรื่องรถนะครับ แล้วก็ แผนกจัดรถช่วยดูด้วย
เออ
บริเวณอุโบสถถ้าเต็มแล้วช่วย
ก็เป็น